โอเค ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้ว ป้ามาจากปาจีนนะฮะ อ่า คุยกันเกือบสองชั่วโมง เห็นแล้ว เดี๋ยวบอกก่อน ไอ้พวกที่บอกให้ไปอยู่กับปรมัตถ์ อยู่กับปรมัตถ์นะ ผมจะบอกนะ นั่นแหละ มันหลง พวกนี้มาศึกษาธรรมกับอาจารย์วิทย์ทั้งหมดแหละ สุดท้ายมันก็ทรยศในละคุณ เพราะความโลภของมัน นะฮะ มันได้แค่สัญญาขยะเน่าๆของอาจารย์ไป มันเลยหาวิธีการไปสอนคน ให้อยู่กับปรมัตถ์เนี่ยมึงยังมีที่อยู่อยู่ <laughs> พออยู่ไปเรื่อยๆ <laughs> นั่นแหละ มันไม่ต้องอยู่กับอะไร นะ อาจารย์จะบอก มันมีอะไรอยู่หรอก มันเป็นเช่นนั้นเอง แต่คำนี้แม่งไม่มีวันเข้าใจหรอก ใครดูอาจารย์ก็เหมือนกัน ถ้ายังไม่ทำลายความเป็นทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนจนสิ้นราบคาบไปเนี่ย ไม่ถึงพร้อมนะเนี่ย ยังไงก็ไม่มีวันที่จะแกะรอยตัวนี้ได้ เข้าใจสิ่งที่อาจารย์วิทย์พูด คำพูดของอาจารย์ที่อาจารย์พูดอ่ะ มันจะสัมผัสไม่ได้เลย มันจะพยายามมโนคิดตาม คิดหาข้อมูล คิดวิเคราะห์ เออ เพื่ออยากเอาไปเป็นความรู้ ไม่มีทาง นะฮะ เพราะตรงนี้มันพ้น นิพพานคือการพ้นไป พ้นไปจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามรูปทั้งหมด พ้นไปจากวัฏฏะสงสารไม่สามารถอธิบาย ออกมาได้ เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ ท่านทั้งหลาย ไอ้พวกที่บอกว่าให้อยู่กับปรมัตถ์นั่นแหละมึงหลงแล้ว ผมบอกเลย ผมสอนให้หลุดออกจากธรรมคู่ ให้เห็นความจริงทั้งสองด้าน นะฮะ แต่พวกนั้นน่ะมันไปยึดด้านใดด้านหนึ่ง อืม มันหลงอยู่ด้าน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนี่ย มันจะถอนทำด้านเดียวมันเห็นไม่ชัดอีกด้านหนึ่งอ่ะ นะฮะ ผมถึงบอกว่าเนี่ย หลงกันอยู่อย่างเงี้ย ไปติดตัวรู้ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย พยายาม อืม พยายามไม่อยู่กับรู้นั่นแหละ ไอ้รู้ปรมัตถ์รู้อะไรของมันนั่นแหละเนี่ย รู้ทำอย่างงงอย่างงี้นั่นแหละหลงหมดแหละ อืม แต่มันไม่รู้ตัวหรอกพวกเนี้ย มันตามความคิดของมันอยู่ ตามสัญญามันอยู่ มันเอามาวิเคราะห์ แล้วก็หาวิธีให้เขาทำ โถ่เอ้ย จะอยู่กับปรมัตถ์ได้ไงในเมื่อมึงใช้ใช้ความคิด ใช้ความจำอยู่ ใช้อารมณ์อยู่ ใช้เวทนาอยู่ นะฮะ พวกนี้มันเกิดดับอยู่แล้ว เออ มึงจะไปยึดเอาปรมัตถ์นั่นเหรอ เออ กูแค่มาศึกษาธรรมกับอาจารย์วิทย์ อาจารย์วิทย์พลิกของความให้หงายเห็นว่ามันไม่มี แต่สิ่งที่มันมีน่ะ ทำลายมันได้ไหม กิเลสมันอยู่นี้ มโนไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี ไม่มีอะไรนั่น อืม ไม่มีอะไร พอมันไปรู้จักอ่ะ มันก็ดันหลงไปแล้วไปยึดเอาตรงนั้น เออ พออาจารย์บอกว่ามันเป็นปรมัตถ์อย่างนั้นก็ไปยึดเอาคำของอาจารย์อีก ตรงนี้ปรมัตถ์นะ ตรงนี้เป็นสมมุติ อ้าว ไปยึดเอาปรมัตถ์อีก บางคนก็ยังไม่เห็นแจ้งเลย ก็ไปสอนเขาไปหมด ผมบอกไม่ใช่แบบนั้น ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย เป็นเรื่องสมมุติปรุงแต่ง ปรมัตถ์ก็ไม่มี ไม่มีที่อยู่อาศัยหรอก สิ่งที่ผมพูดอ่ะ ถ้าใครเห็นแจ้งตรงนี้หาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ หาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ นะฮะ ไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรเลย มันจะบอกว่าเป็นความรู้สึกยังไงก็พูดไม่ได้ นะฮะอธิบายไม่ได้ นะครับ มันพ้นไปไง พวกเธอไม่มีวันที่จะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดต่อให้เธอคิดให้ตายคำว่าพ้นไปจากรูปจากนาม อ่านะฮะ จากขันธ์ห้าอายตนะหก ไม่สามารถอธิบายเป็นภาษาออกมาได้ เขาเรียกว่าปัจจตังรู้เฉพาะตน พวกเธอไม่สามารถ เข้าถึงจุดจุดนั้นเกิดปัญญาได้ ไม่สามารถหาแหล่งต้นตอของอวิชชาตรงนี้ได้ อืมอย่างเก่งพวกเธอก็จำสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ไปท่องจำท่องจำจนขึ้นใจแล้วก็ไปสอนเขาไปบอกเขาต่อ นะฮะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ หลงหมดแหละ นะฮะ หลงความรู้ของอาจารย์วิทย์ หลงสัญญาขยะ นะฮะ แล้วก็ไปหาวิธีดับหูดับตา อืมเกิดที่หูดับที่หูเกิดที่ตาดับที่ตาเนี่ยเห็นไหม มันยังไม่รู้ตัวเลยนะ อืมอีกอีกตัวหนึ่งไงตัวเมียก็บอกว่าให้อยู่กับปรมัตถ์นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละปรมัตถ์นี่แหละ เออ <laughs> มันไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่มีที่อยู่ วิญญาณเนี่ยมันไม่มีที่ตั้งอาศัยถาวรมันก็เกิดดับตามธรรมชาติของมัน มึงจะให้มันอยู่กับปรมัตถ์อีกไอ้โง่ หลงยังไม่รู้ตัวเลยน่ะ เออแล้วอยากจะสอนเขา อืมอยู่แบบอาจารย์วิทย์สอนไม่ได้ที่ต้องไปบวช ต้องไปเป็นชี ถูกไหม เออต้องไปโกนหัวปลงผมไอ้ตัวนึงก็ไปบวช สมัยก่อนเป็นพระเนี่ยนะหลอกใบ้หวยให้เขา เออไปเรียนวิชาศาสตร์อะไรไม่รู้อะใบ้หวยทำ วัตถุมงคลทำอะไรสายดำ เออของขลังพอวันหนึ่งมาฟังอาจารย์วิทย์ มาศึกษาทำกับอาจารย์วิทย์เอาความรู้ของอาจารย์วิทย์ เอาไปนั่งเล่าต่อเห็นไหม มาเอาวิชาใหม่ไป แต่อาจารย์จะบอกเลยขยะ นะฮะแล้วอยากไปสอนต่ออยากไปบอกเขาปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อย คนที่ไปฟังจะรู้เองถ้าคนฟังอาจารย์วิทย์มันจะแทงลงใจ คนพวกนั้นเราฟังไปมีแต่สัญญา นะฮะ มันไม่แทงลงใจไม่กระแทกจิตใจ เพราะอะไรมันไม่รู้จักคำว่ามโน จิตมโนวิญญาณการสืบต่อมันไม่ มันไม่เคยเห็นแจ้งเนี่ยเพราะมันยังไม่หลุดไงมันยังมีตัวตนอยู่ตรงนั้นอยู่ นะฮะ เออมันก็พูดได้แค่ตรงนั้น นะฮะ มันไม่แจ้งไง นะครับ มันก็ได้เอาความจำมาสอน เราก็ได้แต่ความจำไม่ ไม่เห็นความจริง นะฮะ อาจารย์ถึงบอกนี่ไงการจะเห็นความจริงอาจารย์ต้องชี้ให้เห็นเลย บางคนน่ะหลายๆคนน่ะไปทำ ติ๊กต็อก ติ๊กอะไรน่ะ เอาคำพูดของอาจารย์ แม้กระทั่งพระต้นนะ ตอนนี้ก็เริ่มเอาของอาจารย์ไปพูดแล้ว สมัยก่อนให้พิจารณาธาตุตอนนี้แต่ก็พูดก็ยังคำหาตัวนี้ไม่เจอเพราะตัวเองยังไม่เข้าใจ นะฮะ ก็ยังไปนู่นอย่าไปละกิเลส เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มพูดเดี๋ยวระวังนะภิกษุ กรมศาสนาพุทธเขากำลังเล่นงานอยู่นะภิกษุอะ ต้องเอาพระไตรปิฎกมาสอนนะ เออมันถึง ถึงจะนั่น อย่าเอาคำพูดพล่อยๆของอาจารย์ไปเป็นความรู้ของตัวเองนะตราบใดที่เธอยังไม่เห็นความจริงอ่ะ ถ้าเธออยาก สิ้นอาสวะจริงๆอยากเห็นแจ้งแทงตลอดแล้วทำลายตัว จิตมโนวิญญาณหรือถุงจริงจังหรือการสืบต่อของภพภูมิเนี่ย แล้วเธอจะหมดรู้เมื่อไหร่เธอ มาหาอาจารย์วิทย์แล้วกราบตัวเป็นศิษย์ และปฏิญาณตนให้สัจจวาจาเพื่อความไม่ประมาทในธรรมไม่ประมาทในตัวเองไม่ประมาทใน ความรู้ของอาจารย์อย่าประเมินหลักอาจารย์วิทย์ต่ำ คนบนโลกวันนี้มันประเมิน การตรัสรู้ของอาจารย์วิทย์ต่ำการตรัสรู้ไม่ใช่การคิดการจำการอ่านพระไตรปิฎกการท่องจำนะเว้ย นะฮะเขาเรียกว่าสัมมาสัมโพธิญาณ อาสวัคยญาณเนี่ย พวกที่ได้ถึงอาสวัคยญาณหลวงปู่หลวงตามีบางบางคนท่านก็สอนไม่ได้ท่านก็เข้าดับขันไปแล้ว เพราะว่าอะไรอ่ะ ท่านใช้ร่างกายจนถึงที่สุดเกิดแก่เจ็บตายก็จบไป นะฮะนั่นแหละคืออาสวัคยญาณท่านได้แล้วแต่ท่านไม่สามารถเผยแพร่ธรรมได้ พูดไปก็เป็นสิ่งสมมุติพวกนั้นก็ไปท่องจำ นะฮะ เป็นไวรัส เพราะว่า เพราะว่าท่านไม่มีปัญญาไม่มีไม่รู้จะชี้ยังไงให้เขาเห็นความจริงตรงนั้นแล้วหลุดพ้นออกจากความมืดบอด อ่าความยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นได้ แต่อาจารย์วิทย์เห็นแจ้งไง พวกที่มาศึกษากับทำกับอาจารย์วิทย์มาเป็นศิษย์แล้วก็เนรคุณทรยศออกไปแม้กระทั่งคนที่มาฟังอาจารย์วิทย์ก็เหมือนกัน นะครับ มาเอาแค่ความรู้ไปเท่านั้นเองเธอยังไม่เห็นความจริงหรอก มันแล้วก็เลยประเมินอาจารย์ผิดไปมันคิดว่าไอ้สิ่งที่อาจารย์รู้มันก็รู้ได้นั่นแหละมันหลงแล้ว ที่อาจารย์พูดไปมันก็พูดได้นั่นแหละ คนละเรื่องเลยผมจะบอกตรงนี้ไม่ใช่ นะฮะ ผมกำลังกระแทกแดกดันอย่างนั้นผมก็พูดจาดีๆสิ ผมจะสวนทุกสำนักทำไมล่ะ ใช่ไหมเพราะผมกำลังสื่อให้ท่านเห็นอะไรบางอย่างเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวจริงเลย ที่อยู่ที่ตัวท่านทั้งหลาย เออ โดยอาศัยร่างของผมเนี่ย รูปลักษณ์ของผมเนี่ยกระแทกมันลงไปทางวาจาเนี่ย อืมแล้วก็ทางรูปลักษณ์เนี่ย ฉีก ฉีกทุกสำนักไง ฉีกความเชื่อทั้งหมดไงสวนเขาทั้งหมดไง เพราะว่ามันหนาแน่นแล้วมันยึดถือกันหนาแน่นในตรงนั้นน่ะ เออ เห็นไหมผู้รู้ทั้งหลายมันมีใครกล้าทำเหมือนผมมันไม่กล้ามันยังมีตัวตนอยู่ไง มันยังกลัวอยู่ กลัวเขาจะไม่ศรัทธา กลัวว่าจะเป็นคนไม่ดีเขาจะมองแบบนั้นกลัวกลัวคำนินทา ฮะ แต่ชอบคำสรรเสริญผมไม่สนใจนินทาสรรเสริญผมพยายามกระตุก หัวใจของมันหัวใจของกิเลสให้มันตื่นรู้แค่นั้นเองสิ่งเป้าหมายของผม พันกว่าคลิปเนี่ยผมทำไปเนี่ย ป้าวันนี้เหมือนกันที่มาให้ผมเปิดดวงปัญญาเนี่ย ผมทำคลิปไว้แต่ผมไม่เผยแพร่ เออแกพลิกออกมาจากตรงนั้นน่ะแต่ปัญญาแกไม่คมไม่ขาดเพราะแกอยู่ไกลอาจารย์และยังไม่พร้อม เป็นอยู่สักพักหนึ่งแล้วแกก็หลงกลับไปอีก แต่มันมีตัวหนึ่งที่ไม่ประมาท ปัญญาตัวแรกที่มันไปเห็นสภาวะเนี้ยมันก็เตือนแกเสมอว่าเออมันไม่ใช่แล้วเราหลงไปแล้วแต่แกก็ออกจากมันไม่ได้ไง แกต้องมาหาอาจารย์วิทย์นี่ฮะ พวกเธอน่ะมันทิฏฐิมานะมันมองอาจารย์วิทย์ว่าเป็นโยมเป็นฆราวาส ตัวเองเป็นพระสูงส่งหรือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมหรือเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะ ยังติดอยู่ติดอยู่ผมบอกเลยผมฟังมาหมดแล้ว นะฮะ ผมจะหาผู้ที่รู้จริงๆอ่ะมันไม่มี เหมือนจะดีแต่มันก็ยังมีตัวขัดแย้งอยู่มันเหมือนสะดุดอ่ะมันยังไม่ไหลลื่น มันยังคล่องอยู่ไง เออโอเคไหม สาธุครับ สวัสดีครับ